มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้
เดี๋ยวขอไล่ชื่อก่อนนะครับ มีหลายคนนะครับ อืม นายป้อม อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับ ยังไงเนี่ย ต้องส่งกับสถานพินิจนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอโทษนะครับ เอา
ไอ้ป้อมมันก็ไม่เคยมารบกวนเรื่องเงินเรื่องทองหรอกนะ มันทำงานอยู่ร้านมอไซค์ก็ หาเงินได้ก็กินไปวันๆน่ะ แต่ไปเป็นในพวกเด็กแว้นเนี่ยสิ ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย คงจะเป็น ไอ้พวกที่เอารถมาแต่งละมั้งที่ชักชวนมันไปอ่ะ มันก็เป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วไอ้ป้อมอ่ะ
มีผู้บาดเจ็บเปลี่ยน อยู่ระหว่างการสอบสวนเนี่ย
คุณตำรวจคุณตำรวจ
ครับ
เออไอ้ป้อมมันเจ็บหรือเปล่า
บาดเจ็บนิดหน่อยครับ แต่รถพังยับเยินเลยครับ ขอตัวก่อนนะครับ ป้า
ไอเฮีย
ไอ้ป้อมมันเอารถลูกค้าไปขี่อ่ะ
เออแล้ว
รถพังอะดิต้องซื้อให้ลูกค้าใหม่เนี่ย
ซื้อใหม่ เท่าไหร่เหรอ
เขาก็แต่งมาเยอะนะเบ็ดเสร็จแล้วก็ร่วมแสนน่ะ
โอ้ยเอาเอาเอา เออ ท่านครับ
ไม่ไปโรงเรียน
คุณเพนบอกว่าจะไปส่งคุณอุ๊เองครับ
ไปรับคุณอภิรมย์ฤดี
ครับท่าน ท่านให้มารับอ่ะ ครับท่านรอที่รถเชิญ
ตาขอนะขอให้กลับบ้านจะได้ไหม
ถ้าหนูกลับไป คุณตาจะลำบากใจยิ่งกว่านะคะ
ทำไม
เพราะจะเกิดเรื่อง แล้วคุณตาก็จะ
ตารับรองว่าจะไม่เกิดเรื่องเหมือนครั้งที่แล้วเชื่อตา
หนูขอโทษค่ะคุณตา
ตายอมแพ้ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็มาหาตา ตาช่วยได้ทุกอย่าง จำไว้
ถ้าลูกค้าสั่งสามร้อยใบในสองเดือนพี่บุรีคิดว่าทำทันไหมครับ
ลายไหนครับถ้าเป็นลายหยดเทียนเนี่ยผมว่าต้องช้าสักหน่อยนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ
งั้นถ้าเวลาหยดเทียนพี่บุรีคิดว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ น่าจะประมาณสักสามเดือน
ได้ครับผมได้บอกลูกค้าตามนั้นเออแล้วนี่นะครับเป็นโลโก้กับตัวหนังสือที่ลูกค้าต้องการจะใส่ไว้ในจานนะพี่
จริงๆแล้ว คุณอาสนัยไม่ต้องมาหาผมที่นี่ก็ได้นะแค่โทรศัพท์กิ้งเดียวผมไปหาที่ออฟฟิศก็ยังได้เลยนะครับ
ไม่ละพี่แหม ปอง ดอกโศกกลับถึงบ้านหรือยัง
อ๋อกำลังจะไปรับเดี๋ยวนี้แหละทำไมเหรอ อ๋อมามามาพวกคนขับรถมารับแต่เช้าเลยอ่ะน่ากลัวจะเอาตัวส่งกลับไปให้ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยขับรถดีๆดิวะ ชนกับตุ๊กตุ๊กก็ไม่สมศักดิ์ศรีหรอกนะเว้ย บ้าเอ้ย เออคุณนายคุณนายเดี๋ยวนะ แต่คุณนายเชื่อเหรอไอ้ส่งมันไม่ไปหรอก เร็ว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  เฮ้ยเอาพี่ลมเลยดิ โยเร็วเร็วดิโย ไหวเหรอ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคิว
มามา เจน
เอ้ยเร็วเร็ว
โอ๊ย
พนักการทำไมทำแบบนี้ ถ้าต่างคนต่างเล่นคนละข้างลูกก็ไม่มีวันมาทางนี้หรอก
เจนนิเฟอร์เธอจะเอาอะไรกับลูกบอลลูกกลม
ใช่ ก็เพราะว่าลูกมันกลมมันจะลอยไปทางไหนก็ได้ทั้งสามร้อยหกสิบองศานั่นแหละ แกล้งก็บอกว่าแกล้งดีกว่าน้ำเพดการใช่เพราะมันก็ไม่แปลกอะไรอยู่แล้วในเมื่อเธอเกลียดอภิรมย์ดีกับอะไรใครๆเขาก็รู้
งั้นเหรอ งั้นฉันบอกว่าแกล้งแกล้งที่ไม่ได้แกล้งก็ได้กันสิ ก็ได้ ฉันแกล้งเขาของศพฉันแกล้งเขาของศพฉันแกล้งเขาของศพ รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันไม่อยากเกี่ยวข้องกับเธอฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอไม่อยากได้ยินแม้แต่เสียงของเธอ แล้วรู้ไหมว่าฉันดีใจแค่ไหนที่เธอไปจากพ้นจากบ้านฉันเนี่ยเธอไม่เหมาะสมกับบ้านรัตนชาติพันลบเธอเหมาะกับที่ที่เธออยู่เธอเหมาะกับบ้านสลัมของเธอ ไม่ใช่ฉันคนเดียวนะที่ไม่อยากอยู่ร่วมบ้านเดียวกับเธอทุกคนทุกคนในบ้าน เธอจะทนอยู่เป็นหมาหัวเน่าได้หรอ ถ้าเธอทนได้เนี่ยฉันก็ขอชมเลยนะว่าอึด อึดยังไงนะพวกเรา
มา มา
เในเมื่อเธอรู้แล้วว่าไม่มีใครต้อนรับเธอเธอก็อยากกลับไป หน้าเธอจะด้านเกินทน
อภิรมย์ฤดีเขาก็มีสิทธิ์เท่าๆกับเธอนั่นแหละพนักการ
งั้นเหรอ งั้นก็ลองกลับมาสิแล้วเธอจะรู้ว่าสิ่งของเธอจะเป็นยังไง
แค่คุณตาคนเดียวก็พอ
เธอว่าไงนะ
คุณตาคนเดียวก็พอ
บอกว่าไงนะบอกว่าไงนี่บอกว่ายังไงบอกว่าอะไรเนี่ย มันพูดว่าอะไรบอกฉันมาสิ
มันพูดว่าแค่คุณตาคนเดียวก็พอ
แกยังหวังนะว่าแกจะแย่งคุณตาไปจากฉันได้ โอ๊ยไม่เจียมตัวไม่เจียมกะลาหัวซะเลยคิดว่าคุณตาจะรักแกเหรอไม่มีทาง แกมันก็แค่ลูกขี้ข้าหลานขี้ข้า อย่ามากำเริบ
ร้องไห้ทำไม
พนักการ อภิรมย์ฤดีเขาฝากบอกว่าเขาไม่กลับไปหรอกอย่าห่วงเขาไม่อยากเห็นหน้าเธอเหมือนกัน เฉพาะที่โรงเรียนก็เกินพอแล้ว ฉันเติมให้เองนะอันหลังเนี่ย